ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ยาน X One นะคะ จะบอกลักษณะของยาน X One นะคะ ยาน X One เป็นยานเฉพาะกิจนะคะ เป็นยานใหญ่ที่ใหญ่กว่าโลกสามเท่า จะมีสีเป็นสีลุ้งเจ็ดสีนะคะ ตอนนี้ยานก็จอดอยู่นะคะ เราจะพาไปที่กลางเซ็นทรัลซันนะคะมองสามารถมองเห็นรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา ขึ้นไปเราก็จะเห็นดวงดาวเป็นล้านดวงเป็นจำนวนมหาศาลที่อยู่บนนั้นนะคะ จะเห็นทุกอย่างดาวพระเคราะห์ถังทั้งเผือกภูเขาน้ำแข็งขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวครูใหญ่ก็จะทำหน้าที่พาพวกเราไปนะคะ ตอนนี้พวกเราพร้อมกันหรือยัง ถ้าจะพร้อมแล้วนะคะ ขณะนี้ยาน X One จอดรอรับพวกเราอยู่นะคะ ผู้โดยสารผู้นำแห่งแสงทุกท่าน ขณะนี้ยาน X One นะได้จอดณสถานีเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอทุกท่านได้เตรียมพร้อมที่จะเดินทางนะคะ เตรียมสัมภาระให้พร้อมนะคะ ขึ้นสู่ยาน X One เพื่อไปทัศนศึกษาณดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ไปหาพระบิดา พระมารดาและเหล่า Master Being ทั้งหลายนะคะ พร้อม ประตูยานได้เปิดลงแล้วนะคะ เปิดแล้ว ให้ทุกคนยืนเข้าแถวให้เป็นระเบียบนะคะ เด็กๆทั้งหลายยาน X One มีพี่แอสธา พี่เมตาตอนและเหล่าเทวทูตสวรรค์ท่านมหาเทพทั้งหลาย พร้อมทีมแพทย์นะคะ Master Being ยืนคอยต้อนรับพวกเราอยู่นะคะ ตอนนี้ยานเปิดประตูยานเปิดแล้ว สวัสดีน้องๆที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ X One พวกเราก็ยกมือไหว้สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทีมฟ้าทุกท่านนะคะ เราก็เดินขึ้นยาน X One ด้วยความสนุกสนานและเป็นระเบียบนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้ว
ตอนนี้ พี่ๆชาวฟ้านะครับได้นำพาเราเข้าสู่ห้องคลีนเคลียร์นะครับนะมาที่ห้องเดิมที่เราได้เข้ามาในครั้งก่อน นะ ก็คือ ห้องแคปซูลนะครับในการ รื้อถอน สิ่งที่ไม่ใช่เราไม่ใช่รักที่มันเป็นไฟล์แนบเป็นแอปพลิเคชันต่างๆที่มันติดไวรัส ในพลังงานของเราพลังงานตกค้างพลังงานกรรมแล้วก็พลังงาน ส่วนเกินทั้งหลาย นะครับที่มัน ทำให้เรา เสียสมดุลทำให้เราทุกข์เราเศร้าเราเจ็บปวดนะครับทางอารมณ์ นะ พี่ๆได้พาเราไปสู่ห้องนะครับ ห้อง แคปซูล นะมีแคปซูลรองรับเรานะครับ อย่างพอเพียงนะครับเรียงรายในห้องนี้เข้ามาได้เลย สวัสดี ชาวโลกยินดีต้อนรับสู่การ ชำระล้าง เชิญประจำแคปซูลของตัวเองได้เลยนะครับทั้งหนึ่งร้อยสิบแปดท่านประจำแคปซูล มี พี่ชาวฟ้านะครับได้พาเราไปประจำที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เปิด แคปซูล นะครับเราลงไปนอนเรียบร้อยนะครับ ประตูปิด ฝาแคปซูลถูกปิดลง นะครับพี่ๆเขาก็ เซตค่า แล้วก็ตั้งการสแกนนะครับ พลังงานของเรา พลังงานส่วนเกิน พลังงานตกค้าง รวมทั้งความกลัวความเชื่อที่ถูกฝังมาทั้งหมด นะเขา สแกนเสร็จเขาก็เซตค่าในการ รื้อถอนให้เรา เราจะอยู่ในแคปซูลสามนาทีนะครับ ในระหว่างที่เราอยู่ในแคปซูลก็ยานก็ได้พาเรามาที่เซ็นทรัลซันนะครับ ตอนนี้ถึงเซ็นทรัลซันแล้วนะครับก่อนที่จะมาถึงเนี่ย ซือเฮียของเราได้ขออนุญาต จากที่นี่แล้วนะครับผู้ที่ เป็นปรมาจารย์ที่ดูแลที่นี่อยู่เป็นพระเจ้านะครับ ตอนนี้ประตูยานเปิดแล้ว น้องๆทั้งหลายลงไปได้นะครับไปสำรวจหน่อยมีอะไรที่เซ็นทรัลซันนะเรา ได้รับแสงจากเซ็นทรัลซันมาคลีนเคลียร์ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ พอลงมาเนี่ย พอดีช่วงที่เราอยู่ในแคปซูลนานเนี่ยเขาปรับเทียบพลังงานให้นะครับ เราสามารถที่จะ รับ รับกับคลื่นความถี่สูงแล้วก็แสงอัน รุนแรง นะแล้วก็สิ่งที่เราตระหนักก็คือตอนนี้ เรา ให้ตระหนักว่าเรามาด้วยกายแสงนะครับ เออมันจะไม่มีผลต่ออุณหภูมิและรังสีใดๆมันไม่มีรูป เออไม่มีความรู้สึก นะดังนั้น ทุกท่านลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับลงจากยาน นะ แล้วก็มี being นะครับที่เป็น being ที่อยู่ที่เนี่ย นะเขาชื่อว่า Solarian อ่าเป็น being ที่อยู่ อยู่บนดาวฤกษ์นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาว Solarian นะครับรูปร่างเขาสูงใหญ่เลย สามเมตรเลย นะแล้วก็มีจำนวนมากเลยมาต้อนรับเราเราก็ยินดีต้อนรับนะ มนุษย์แห่งแสงทุกท่าน ต้อนรับสู่ เซ็นทรัลซัน เราทั้งหลายอยู่ที่นี่ ได้ทำงาน อย่างหนักเลยช่วงหลังมานี้เพื่อส่งคลื่น แห่งความรักแสงสว่างในการคลีนเคลียร์ไปให้พวกเธอ พวกเธอได้รับใช่ไหม นะวันนี้มาเยือน ด้วยความยินดี นะครับร่างกายเขา ผอมสูงนะครับคล้ายๆ เอ ไอ นะ เพราะว่า มันจะแมทกับการอยู่ใน คลื่นรังสี ที่เข้มข้นขนาดนี้นะครับกายเนื้อนี้อยู่ไม่ได้นะครับแต่ว่า คำจริงมันก็จะเป็นกายแสงนั่นแหละ นะครับกายแสงที่รวมตัวที่เข้มข้นทำให้สร้างรูปที่เป็น คล้ายๆ เอ ไอ นะแล้วเขาก็ยืนเรียงรายต้อนรับมา shake hand เราด้วย นะวันนี้ เราจะ พาทุกท่าน มารู้จักกับเซนทรัลซันนะครับเซนทรัลซันเนี่ยใหญ่กว่าเธอถึง ใหญ่กว่าโลกของเธอดวงอาทิตย์ของเธอถึงพันเท่า นะมีรังสี ความ รักที่ร้อนแรง ที่สว่างแล้วก็มีพลานุภาพแห่งความรักเนี่ย ยึดโยง ทั้งจักรวาลเลยทั้งกาแล็กซี่ ทุกดวงดาวทุกระบบสุริยะเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็จัดเรียงให้อยู่ในความเป็นระเบียบในการโคจร ในการสร้างสรรค์อย่างเหมาะสม เอาละวันนี้พวกเรามา ที่นี่เพื่อที่จะ ชำระล้างพลังงานที่ไม่ใช่รัก ออกไปให้หมดจากพลังงานของเธอ เราจะพาเธอเข้าไปข้างใน นะเดินตามมาเลย ในระหว่างนั้นก็จะมี Being Solarian นะครับมาจับมือพวกเราประกบตัวตัวเลย นะเพราะว่ารังสีมัน มันหนาแน่นมาก หนาแน่นจนกระทั่งว่าอาจจะมองไม่เห็นนะครับเขาพาเราเข้า เข้าสู่โถง อันยิ่งใหญ่นะครับเป็นโถงแห่งรังสีแสงในการเคลียร์คลีนนะครับในการรื้อถอน นะเข้าสู่บรรยากาศของรังสีสีแดง ขอต้อนรับสู่ บรรยากาศของการเคลียร์คลีนนะครับด้วยคลื่น รังสี อันร้อนแรงสีแดง อันนี้สำหรับการ ถอดถอนความกลัว ทุกความกลัวที่ถูกฝังเอาไว้นะครับเป็น implant นะเป็น secondary implant จะทนไม่ได้ต่อรังสีสีแดงอันร้อนแรงของเซนทรัลซันนี้ จะถูกดึงถอนออกอย่างสิ้นซาก นะเราก็จะรู้สึกได้ว่าเรา ถูกถอด implant นะครับ secondary implant แล้วก็ primary implant บางส่วนด้วย ถูกถอดออก นะผ่านเข้าไปเรารู้สึกถึงความหนาแน่นของรังสี ในโถงที่ รังสีสีแดงนั้นมันพุ่งมาทุกทิศทางนะครับเข้าสู่ทุกอนุเซลล์ของเราที่ สำหรับการรื้อถอนความกลัวทั้งมวล นะ เดินตามเข้าไปถึง ช่วงของรังสีสีส้มนะครับ มันเป็นการถอดความประยศความอัปยศอดสู ความต่ำต้อย นะครับที่ฝังไว้ใน จิตใต้สำนึกของเรา รังสีสีส้มนี้จะคลีนเคลียร์นะครับจะดึงถอนออก นะมันพุ่งเข้ามาสู่ทุก อนูของ จิตใต้สำนึกเราในการปรับ balance และปลดปล่อย นะครับ แล้วไปสู่ ช่วงของรังสีสี สีเหลือง รังสีสีเหลืองก็จะ คลีนเคลียร์ปลดปล่อย ความต่ำต้อยด้อยค่าของเราที่ถูกกดขี่ข่มเหงมาทุกภพชาติ ถูก เอารัดเอาเปรียบ ถูก ทำให้ยอมรับความ ต่ำต้อยที่กดทับอันนั้น ถูกถอดถอนออกหมดสิ้นคืนพลังอำนาจความเป็นพระเจ้าภายในเรา นะเดินเข้าไปต่อ ไปผ่านรังสี สีเขียว นะครับ รังสีสีเขียวนี้ก็พุ่งเข้ามาทุกทิศทางนะครับทั้งบนข้างล่างทั้งซ้ายขวา รัศมีรอบเลยพุ่งเข้ามาสู่ ทุกอนุเซลล์ของเรา ในการ เยียวยารักษาความบาดเจ็บ นะครับแล้วก็เติมเต็มความรักให้เรา ชำระสะสาง ทุก ความโหยหาทุกความขาดแคลน เติมความอิ่มเต็มให้กับรักอันไม่มีประมาณ แล้วก็เปิดการใช้งานรัก ไร้เงื่อนไขให้กับเรา อย่างเสร็จสมบูรณ์ เดินต่อเข้าไปถึง ช่วงของรังสีสีฟ้านะครับ พื้นนี้รังสีนี้ มาถอดถอน ความหลอกลวงทั้งหลาย มายาทั้งหลาย นะครับ ให้เรา สามารถที่จะเป็นสัจจะนิรันดร์ที่จะทะลุ นะครับทะลวง นะแล้วก็เปิดการใช้งาน เรียกว่าหูทิพย์ นะได้ยิน เสียงแห่งความจริงที่ผ่าน ภาพลวงตาและ เสียงลวงต่างๆนะเดินต่อเข้าไปถึงรังสีสีน้ำเงินเข้ม นะ รังสีสีน้ำเงินเข้มเนี่ยก็จะปลดปล่อย เปิดม่านนะครับม่านพลาง ให้เรา เป็นสัจจะอันแท้จริงที่เชื่อมโยงกับ แก่นแท้ คืนค่าความเป็นแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของเรา นะครับทลาย ภาพลวงตาม่านพลาง ที่บังความจริงเอาไว้นั้นนะถูกทลายไปสิ้น นะแล้วก็ เปิดการใช้งานสัญชาตญาณ ญาณทัศนะ ญาณรู้แจ้งญาณอย่างรู้ของเรา นะครับทำให้เราได้มองผ่าน กลลวง ภาพลวงตาทั้งหลาย คืนค่าความเป็นรักอันบริสุทธิ์ ที่เชื่อมโยงกับความรักทั้งมวล ของแก่นแท้และแหล่งที่มานะครับ เป็นการเปิดตาที่สาม ด้วยรังสี สีน้ำเงินเข้ม นะครับ พุ่งทะลุผ่านทะลุทะลวงเลย ก็จะไม่มีมายาใดที่ปิดกั้นเราอีกต่อไป ทะลุไปถึง รังสี สีม่วง นะครับ รังสีสีม่วงนี้ นะก็จะ ทำการเยียวยารักษาทั้งหมด องค์รวมเลยนะครับทุกส่วน นะทุกกรรมทุก อนุสัยทุกพลังงานตกค้าง ทุกการจำกัดใดๆนะครับ ก็จะผ่านเข้ามา ผ่านเข้ามาผ่านรังสีสีม่วงนี้คลีนเคลียร์ไปหมดสิ้น เป็นการคืนค่าความศักดิ์สิทธิ์อันสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วไปถึงตรงกลางเลยตอนนี้เป็นห้องโถงใหญ่ นะครับห้องโถงใหญ่ที่สว่างไสวเจิดจ้านะครับเป็นแสงสีขาวเพชร เป็น ที่พำนักของ ของกอดที่ประทับอยู่ที่นี่ ตรงใจกลางหัวใจของเซนทรัลซัน ห้องโถงใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับที่ เต็มไปด้วยแสงอันหนาแน่นแล้วก็ความเข้มสูงสุด เข้าไปเนี่ยแสบตาเลยนะมองอะไรไม่เห็น ด้วยแสงนะครับ ก็ที่อยู่ที่นี่นะครับท่านก็มีมหาเมตตาอย่างมาก พวกเรา ก็โดยการนำพาของพี่ๆโซเลียนได้นำพาพวกเราไป นั่งล้อมวงล้อมรอบนะครับพระองค์ก็ ไม่มีรูปร่างนะครับไม่มีรูปลักษณ์เป็นแสงสว่างใหญ่ ที่ประทับอยู่ตรงกลาง แล้วพวกเราก็มานั่งล้อมรอบ นะครับนั่ง เก้าอี้ที่เป็นคริสตัล นะครับ มันเป็นเก้าอี้ที่ไม่ได้มีพนักนะมันเป็นแท่งคริสตัลที่ทรงตัดที่เรานั่งลงได้สีขาว สีขาวประกายเพชรเลย นะ ท่านก็บอกให้เราทุกคน นั่งเลยนั่งประจำที่เด็กๆที่รัก นะท่านก็ได้กล่าวกับพวกเรา ยินดีต้อนรับเด็กน้อยทั้งหลายของฉัน เธอคือฉันและฉันก็คือเธอ ขอบคุณ สำหรับความรัก และความรักนั้นของเธอเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน พวกเราได้เชื่อมโยงจิตวิญญาณ ของกันและกัน ทุกครั้ง ที่เธอนึกถึงฉันฉันได้เชื่อมโยงจิตวิญญาณของเธอ มันคือความสว่างไสวเดียวกัน ทุกครั้งที่เธอรวมกลุ่มกัน มันคือการเชื่อมโยงจิตวิญญาณที่เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นคือเสียงเรียกร้องฉัน ฉันจะปรากฏ กลางใจเธอเสมอ และ ฉัน อยู่กับพวกเธอเสมอ ในการทำภารกิจของพวกเธอ ตอนนี้พวกเราได้ เชื่อมโยงจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน เป็นความสว่างไสว เจิดจ้าด้วยกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้มันเป็นความหมายอันลึกซึ้ง ฉันรู้สึกขอบคุณ อย่างยิ่งสำหรับ การมีอยู่ของเธอ ภูมิปัญญาของเธอ ที่ได้เปิดเผยพลังงานของเธอ สิ่งนี้มันได้เปลี่ยนพื้นที่ เปลี่ยนพื้นที่ที่เธอได้ปรากฏตัว ทุกที่ที่เธอดำรงอยู่ เธอจง เชื่อมพลังงานกับฉัน หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน ความเป็นจริง ของฉันจะปรากฏ กลางใจเธอ วิธีนี้เป็นการขยายตัว ของจิตสำนึก และการเติบโตอย่างแท้จริง เธออยู่ในโลก แห่งความเป็นคู่ คือการ พัฒนา พวกเธอพัฒนาไปด้วยกัน ขอให้ ฉันโอบกอด และโอบรับสิ่งที่ไม่สิ้นสุดของฉัน อยู่ภายใน ใจเธอ เพื่อที่เธอจะยกระดับจิตสำนึกขยาย สติ แล้วแบ่งปันเรื่องราว ของเธอ ในครั้งนี้การร่วมเดินทาง อันศักดิ์สิทธิ์ และฉันจะอยู่ ที่นั่นกับเธอเสมอ ขอให้พวกเราได้เดินทางร่วมกัน เราเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนอื่นๆ และเรา ก็จะ เป็นเช่นนั้นจริงๆ เป็นแสง สว่าง เป็นความรัก เป็นการวิวัฒนาการอย่างไม่สิ้นสุด ฉันอยู่กับเธอเสมอ วันนี้ พวกเธอได้คลีนเคลียร์ ได้รับอนุญาตให้มาพบฉัน ในนามฉัน ฉันอวยพรเธอ ให้พลังจงอยู่กับเธอเสมอ ฉันรักเธอเสมอ ฉันอยู่กับเธอเสมอ ฉันให้รางวัลแก่เธอ ฉับพลันนั้นนะครับ แสง สีขาวเพชรจากเบื้องบนได้พุ่งลงมา ผ่าน ผ่านร่างกายเรานะครับ เข้าไปแทรกซึมทุกอนุเซลล์ของเรา เข้าไประเบิดกลางหัวใจ ดี เอ็น เอ ของเรา นะครับ ระเบิดเป็น กายแสงประภัสสร แสงสว่างเจิดจ้า เราได้คืนค่าความเป็นแสงแห่งรักอันบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว นะ แล้วพี่ๆซาเลียนทั้งหลายก็พาเรากลับมานะครับ กลับมาที่ยาน เราขึ้นยานเรียบร้อย นะพี่ๆที่อยู่บนยาน ก็ได้พาเรา นั่งเรียบร้อย นะครับทุกท่านกลับมาที่ยาน นะกลับมาพร้อมเพรียงนะครับเราอยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับ ทุกคนพร้อมกันที่ยานแล้วนะ ตอนนี้ยานได้เดินทางแล้วนะครับกลับ พาเรากลับบ้านแล้วกลับมาสู่ ตัวตนในปัจจุบันขณะที่โลกของเราเรียบร้อย กลับมากลับมากลับมา ลืมตาขึ้นครับ เสร็จสิ้นกระบวนการ ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ